โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เดือ ดื้อ
หืม
ดื้อใช่ปะ
ใครดื้อ ไม่ได้ดื้อ
เออ เดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ
เขาก็จะไปด้วย
เย่ไปที่ไหน
คืออะไรไปที่ไหน
หมายถึงตอนนี้จะไปที่ไหนเดี๋ยวเขาจะไป ไปส่งไง
ไป ไป
อืม
ไปแลนด์ส้ม
โอเค อืมตอนแรกจะไป
เอาโน้ตบุ๊กไปตกปลา
ตีสอง รู้ไหมเพราะอะไร
ฮะ
รู้ไหมเพราะอะไรถึงอยู่ตีสาม
เพราะอะไร
เพราะอะไร
ไม่รู้
เพราะอะไร
ไม่รู้
เพราะอะไร เพราะอะไรครับ
ไม่รู้
รู้หน่อยรู้หน่อยเหอะรู้นิดนึง
ไม่รู้
<laughs> รู้หน่อย เอา คือรู้รู้นิดนึงได้ไหม เพราะอะไร
ไม่รู้ไง
รู้สิ
จะรู้ได้ไง เพราะอะไร
อืม ก็โดนปรับอะกูเห็นคน
ไม่เอา ไม่ให้
ไม่อะไร
เฮียจะทำไม่ดีไม่ร้าย
ทำไมทำไม่ดีไม่ดีเวลายังไง
หมดครูดาวอะไรวะด่ะแก๊งเหรอ
หนูเป็นผู้หญิงรักนวลสงวนตัว
อะไรนะ
หนูเป็นผู้หญิงรักนวลสงวนตัว
อะไร นะอันนี้เรา ดื้อเหรอ อันนี้ แน่นอนแล้วนะครับ ทำไงก่อน ทำไงก่อน
ทำอะไร
มันคืออันไหนแล้ววะ
หึ กดไม่ได้อะ อีกรอบได้ไหม
กดอะไร
อืม คือทำอะไร บำเพ็ญเหรอ
กวาดใครอ่ะ
ฮะ อะไร อะขยะทำไม
มันสกปรก กวาดขยะที่แลนด์
อันนี้แล้ว แล้วก่อนหน่อย
แป๊บนึงเอาขยะไปทิ้งก่อน
ไม่เห็น
ถือถุงมาสิ
ขอโทษถือไงครับขอโทษครับถือถือไงครับ
ถือถุงมา
ถือยังไง
เพราะพี่หมดไง
อ่าเขาอีหมวดอะไร
เพราะพี่หมด
เขาอีหมวดไหน
หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด ใส่
ฮะ
ใส่ใส่ ใส่ใส่ถัง
อ่าใส่ ใส่ละ
โอเคเอาไปเอาไปทิ้งกัน
เป็นคนดีเนาะ ตกนรกได้ไงเป็นคนดี
นั่นดีเนาะ
อืม
ทิ้งร้านตรงเนี้ยที่ทิ้ง
<laughs> อันนี้อันนี้ที่ทิ้งเหรอ ทิ้งถูกที่ถูกทางแล้วเนี่ย ทิ้งไว้เยอะ
ทิ้งแล้ว
ๆทำความดีก่อนไปเหรอ
ใช่อ๋อนี่ไงถังขยะ
ไม่เป็นไรทิ้งไปละ
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปละ
ไปแล้วทำไง
ทำอะไรมันต้องทำอะไรด้วยเหรอ
มานี่
ไม่รู้เดี๋ยวไม่ได้ทำนานละเดี๋ยวงงเดี๋ยวลืม
คิดถึง
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็อยู่แบบ คงเดียวแบบเนี้ยทุกวัน
ก็คือพอเห็นรูปปุ๊บก็คือ
เออเกลเออเกลเกลเกลหวานหวานหวาน
คืออะไร
อีนี่ไง อิงอะไรมึง
ไปไหน
ไม่ ไม่จะเอาเดียวไปไหนก่อน
เอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย
ปล่อยเร็วเลยอันน่ะ
ไม่ปล่อย
ถ้าเอาเดียวไปทำมิดีมิร้ายอ่ะ
ทำไม
แค่นี้ยังร้ายไม่พออีกเหรอ
ฮะ เอาเลย ไปไหน อืม คืออะไร จะหลบเหรอหึ
อะไรเดี๋ยวจะมาดูวิว
หลบทำไม
อ่ะ
กอดเธอไง กอดเธอไงครับ
กอดอะไรเดี๋ยวดูวิวอยู่
ก็เลยสิ
ใครมันขับรถขึ้นมาเนี่ย มันใช่ที่ขับเล่นไหม โอยเฟนี่ว่า
ไม่นานแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ
ฝันดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไร
ยังไงก่อน
เนี่ย
คืออะไร ทำไงก่อน
คืออะไร
ทำไงก่อน
ทำอะไร มันต้องทำอะไรหรอ เออห้าแสน
ไม่เป็นไรพรุ่ง
เห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม
พรุ่งนี้เธอไม่อยู่แล้ว เขาก็ลืมแล้ว
เออก็ลืมซะงั้นน่ะต่างคนต่างลืมนะ
ฮะหมายถึงใคร หมายถึงคนที่ถ่ายรูป หมายถึงที่ถ่ายรูป
เดี๋ยวไปแล้วหรือเปล่า
อะไรพูดนี่โอ้ลุกไม่ขึ้น
เอาก็บอกว่าเดี๋ยวก็ลืมแล้ว
หมายถึงที่เขาถ่ายรูป
ไม่รู้
เอ้า ไม่ใช่อันนี้เราไม่นานแล้ว
ไม่ได้ดุ้มเดี๋ยวก็โดนถ่ายอีก
ไม่เป็นไร เอาเงินที่หนูให้มาห้าล้านจ่ายหมดเลย
ไม่เอา อืม
ได้หรอ
เอา
<laughs>
ที่หนูให้ไปเอาไปจ่าย
ทำอะไรอ่ะ
ครับครับ ชื่อโจชัวครับ ไปครับ ว้ายยังครับ อะ เอ่อได้ครับได้ครับ <laughs>
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ฝันดีค่ะ
อันนี้ครับ
มึงทำอะไรวุ่น
ไม่เห็นกูอย่าเห็นกูสิอย่าเห็นกู
ไม่เห็นได้ตัวเบลอเฮิม
โอ้ยสัตว์เลยพูดอย่างนี้น่าโดนต่อยนะมึง
นึกว่าตัวเองเป็นมดหรือไง
จะซื้ออะไรลืมแล้วเนี่ย
เออดูละ เอามาเลยเฮียเฟยมีหลักฐานด้วย เอามา
เรื่องอะไรคิดว่า
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองแสน
ไอเกลไม่เข้าวอนะ
เกลเกล
อีเก
เกลจ่ายตังตัวเองเหรอ
ล จ่ายตังค์ใคร
นี่ไงเฮียจ่ายแล้ว
โอ
ไม่ได้จ่ายเอง
เค
ไปแล้วนะครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ไปไหนอะ
ไปไหนพี่พอดเออ
ไปนอน
อะไรพี่พอสเมื่อก่อนอยู่กับเกลถึงหกโมงเช้า
ไม่เกลก็จะไปนอนแล้วเกลก็จะไปนอนแล้ว
อ๋อ
อ้าว
ฮะใช่เหรอ
กูเห็นมันส่งเข้านอนกูคิดว่ามันยังไม่ไปนอน
มัน ทำไม
ใช่เดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยว
ทำไมเกลนอนไว
ฮะ
เดี๋ยวไม่อยู่สองวันนะเฟย์ดูแลแบงค์ด้วย
ฮะ
ฮะ
ดูแลเพื่อนๆด้วย
จริงป่ะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โดโดก
มดไฟ
ไม่อยู่สองวันน่ะ
สองวันนี่ไงพรุ่งนี้แล้วก็มาลืน
ฮะ
พี่พอดมาอยู่ด้วยปะเนี่ย
ใช่
ไม่อยู่
เอิ่ม
อ๋อ
เออ
แล้วทำไมเฮียจะไม่อยู่
บอกว่า
เออ
เออ
ไม่บอกว่าอยู่ แบบนี้หมายถึง
ไม่พี่มาตอกอะถามว่าทำไมคือถามทำไมว่าเฮียไม่อยู่ด้วย
อ๋อก็นึกว่าไอ้พอดไม่อยู่ไง
และเกี่ยวอะไร
ทำไมเกี่ยวอะไร
นึกว่าแบบไปเกเรกับเกล
เออ เธออย่าบ้า ดับ
อ้าว
ฮะ
สติเธออะ ฮะ บ้าปะเนี่ย
เออบ้า
เออแล้วเธออะ
สงสัยเขานอนน้อย พรุ่งนี้เธอก็ต้องดูแลแก๊งอ๋อ
ฮะ
ใช่
อือ
ต้อง
บอส
หือ
ดูแลต่อ
เฟย์อะ
หืม
เพื่อน
สองวัน
บอสเฟย์
เออเขาลงเดี๋ยวลงนี้ก็ได้อะอยู่ตรงนี้เขาขึ้นไม่ได้
เก็บค่าปรับเพื่อนด้วย บอสเฟย์เก็บค่าปรับเพื่อนด้วยนะ
ของพี่พุดดิ้งยังไม่จ่ายเลย
ดู ดูแก๊งด้วยเออไปไปเก็บให้หมดเลย
สวัสดีนะครับ
พี่พุดดิ้งติดสองแสนนะ
ปรับให้หมดเลย
สวัสดีนะครับ
ใช่พี่บูลลิ่งเก็บสองแสน
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
ฮะ
ฝันดีค่ะ
กลับมาเร็วๆนะเกล
ทำไงทำ
รอกัน
ฝันดีเก
ไงทำไง
ครับ
ล ไปเธอไปนอนกัน
ไม่ได้เดี๋ยวอีสองแสนนะ
ไปนอนกัน
ทำไงทำไง
ได้เกลเพราะว่าจ่ายตังค์แล้ว
ไม่ ทำไงก่อน ไม่มีค่าปรับนะอันเนี้ย
ได้กอดไปเลย
อืม
ไม่ใช่มันคนละส่วน
ไม่อืม อืม อันนี้ไม่มีค่าปรับนะอืม
ไม่ให้อันเนี้ย
ไม่เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เอา
อยากหายไปเอง ไม่ให้ละ
ลองคิดดู โทษประเทศไงไม่
ไม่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 
จริงๆอ่ะลองสมมติเรา
ดูดูดูโทษอย่างอื่นอะ
<laughs>
โทษทำไม
โอเคโอเค
ทีหลังก็แคปไว้สิ
เอ้าใครจะรู้ว่ามันไม่ขึ้นลง
เออ งั้นก็ผิดผิดที่ใครอะ
ที่เขาเอง
เออ
ขอโทษครับ
ใช่แล้วก็รับผิดไปซะ
เองซื้ออะไรเนี่ย
ครับ
อะไรนะ
คนมันต้องกินต้องใช้นะ
ขอโทษครับ
เจเนี่ยครับ
ทำไงก่อน
ทำอะไรเมื่อกี้
ทางครับ
ขอโทษไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเขาเขาใช้แรงงาน
ขอโทษไง
อะไร
ไปเบลไปเบลไป
ไปเก็บเขามาจากข้างทางเมื่อกี้
โดนใช้แรงงานครับ
ไม่ได้ใช้แรงงานเลยครับมั่วแล้วใช้แรงไหนฮะ
ฮะ
จู่ก็บังคับ
อะไรบอกแล้วไงว่าทำโทษ
อืมไม่เอา
ไม่อ่ะ
เกิน
ไม่ไม่ทำโทษ ทำโทษไปเลยไม่ได้ ไม่ต้องมาอ้อนวอน
ขอร้อง
ไม่ต้องมาขอร้อง
ขึ้นมา
ไปไหนเดี๋ยวก็โดนป่าบี ยา
ไม่เอา ไปแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงรู้แล้วว่าไปแล้ว
แล้วทำไงก่อน
ทำอะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ได้ลงโทษอยู่
โอเค
อย่า
งั้นเดี๋ยวหยุดลงโทษเมื่อไหร่เดี๋ยว
ก็ทำตัวดีๆสิ
โอเคครับ
ให้คุณดื่นเขารอตั้งห้าวัน
สามวัน
จะมาง้อสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ให้หายงอนนะนะคนอื่นเขารอเป็นห้าวันงั้นอดไปเลยห้าวัน
อะไรนะ
ห้าวัน อด
โอเครอรอได้
ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องตกปลาคนเดียวอีกวันนี้วันหนึ่งหกวัน
คือทำไมทำเสียงดุ
ก็เฮียไม่ยอมตกปลาด้วย
ไอเกลทิ้งเขาไว้เนี่ยไม่รับผิดชอบเนี่ย เนี่ย
ไม่จริงอ่ะไม่จริงครับคุณใช้แรงงานผมอะ
อ่ะก็เกลทิ้งไว้ไม่ได้ใช้แรงงานครับไม่ใช้แรงงานเลย
ผมโดนใช้แรงงานครับเกล
ไม่เกี่ยวครับ
พี่ปิ้งทำพี่โจทำไม
ไม่ได้ใช้แรงงานครับแต่เกลทิ้งไว้ของไว้ข้างทางก็เลยเก็บมา
ไม่ใช่ครับเขาแบบเขาหลอกผมไปช่วยเขาขายยาครับคนเนี้ย
โอ้โหมันไม่เกี่ยวเลยครับไม่ใช่ครับ
แล้วแบบผมขายออกรัวๆครับเขาดูดดวงผมไปหมดเลยครับ
ไม่จริงครับไม่จริงครับอันนี้ไม่จริง
โอ้โห พี่ นี่เงินแดงนี่
จิตใจคุณทำด้วยอะไรครับ
เกลเชื่อใคร
แพงมากเลยนะคะ
เกล
เชื่อเขา
ใช่เหรอค่าตัวแพงมากเลยเหรอ
จิตใจคุณทำด้วยอะไรครับ
แต่ว่าอย่าลืมเพลง Baby B นะคะ
เออได้ได้ครับได้ครับ
ขอเพลงใหม่เอาตึงๆนะคะ
ตึงๆเลยนะปะตึงตวงเลยอ่ะได้ครับได้เลย
ใช่ค่ะ พี่พี่พี่ขอเบอร์ติดต่อเขาไว้ให้ด้วย เอาไว้
ได้ ถ้าเพลงออกมาไม่ดีนี่ฆ่าเลยนะ
ดีอยู่แล้วครับ มีแต่คุณนะครับที่ไม่ดีอ่ะ
โอเค เอาคืออะไร
ก็คุณใช้แรงงานผมไง
ถ้าไม่เคยใช้ครับฮัลโหล
มาแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ ครับ
ไหนยังไม่เห็นไปเลย
อืมเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไปสิ
ก็เดี๋ยวไปไงครับ
ก็ไปก็บินสิ
ก็เดี๋ยวไป
เดี๋ยวคือกี่โมง
ก็เนี่ยไปเลย
ไปบินเลย
โอเคครับ
หนูคิดถึงเฮีย หนูคิดถึงเฮียมากๆเลยนะ ยาฮู ออกไปแล้ว
มิเดล
สวัสดีค่ะคุณย่า
เป็นไรลูกทำไมเดินเสาสอยจัง
เขาไปแล้ว
ไรคุย
เขาไป เขาไปแล้วค่ะ
โอ้ เมื่อแมวไม่อยู่หนูก็ต้องร่าเริงสิลูก
หนูล่าเริงไม่ได้
หาผัวใหม่ลูกเชื่อนะ
เอ้า
โห
เชื่อนะเลย
การที่หนูมาเป็นลูกหลาน การที่หนูมาเป็นลูกหลานสายฝอเนี่ย
แมว
อุ้ย
ไหน
ไม่ได้ละ เป็นไม่ได้ละ เป็นไม่ได้ละเขามีเมียละ พอพอ
อ้าว
ฝากก่อนนะเดี๋ยวไปหาชุดก่อน
โอ้
จบ
พี่หนูเจอกันนะหนูไม่อยู่หลายวันเจอกันค่ะ
ไปไหนครับ
ไม่อยู่ ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
เพื่อนเพื่อนๆเจอกันนะเดี๋ยวไม่อยู่สองวันบ๊ายบาย
ฝันดีครับฝันดีครับบ๊ายบายไหนกอดก่อนเร็วไม่ได้เจอหลายวัน
ฮะเจอกันค่ะ
ไปแหกคุกกันเพื่อน
โดดโดดบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวไปละ
ไม่ไม่มิเก
หนึ่งสองสาม
ล ยังไม่ได้กอด
อ่าฮะ
มิเกลพี่ขึ้นสนับแล้วเหลือขึ้นไม้
ครับ
บายบาย
อันนี้อันนี้ใครอ่ะ
อืม
น่าจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ยังไงยังไงยังไง
มิเกลคืออะไร มิเกลคืออะไรพี่จำมิเกลได้ตลอดนะมิเกล
วิลลี่
ใครวะ